สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่แสนสดใสค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ก็เช้าวันนี้ก็อากาศเย็นชื่นใจนะคะ ค่ะ ก็ไม่มีฝนแล้วค่ะ เด็กๆก็มาเดินเล่นหน้าบ้านหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็มากินต้นไผ่กันนะคะ ลุมกินต้นไผ่กัน พี่พารวยก็พาน้องๆนะคะ ไข่ดาวนะคะ ไข่ตุ๋น ไข่ทอง ไข่เจียวนะคะ ค่ะ ก็มากินต้นไผ่ยามเช้า ส่งความน่ารักให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สนใจอะไรกัน ค่ะ พารวยก็ไปส่องนกนะคะ ก็ช่วงเช้าเนี่ยอากาศค่อนข้างจะดีเลยนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ลมพัดแรงนะคะ ลมหนาวค่ะ ก็ช่วงกลางคืนเนี่ยแม่ก็จะใส่เสื้อให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ช่วงกลางคืนก็อากาศเย็นนะคะ เดือนนี้เพิ่งจะเริ่มมีหนาวมากๆเลยก็คือวันนี้นะคะ เสียงแม่ก็อู้อี้หน่อยก็ภูมิแพ้กำเริบนิดหน่อยนะคะ ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ นี่นะคะ น่ารักจังเลย เด็กๆเขาโตกันไวมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็หลายเดือนแล้วนะคะ ก็ ก็เด็กๆรุ่นเนี้ยก็กินกันเก่งนะคะ ค่ะ แต่ว่าเหมือนกับว่าพันธุ์เขาเนี่ยค่อนข้างจะเล็กหรือยังไงแม่ก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาก็ย่างเข้าสิบเดือนกันแล้วเนี่ยตัวเขาก็ยังน้อยกันอยู่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ โซนในบ้านก็นะคะ พี่ทองแท้แม่น้ำโชค นอนแล้วก็เจ้าประจำพี่อ้วนนะคะ พี่อ้วนก็นอน ไข่ต้มก็นอนสบายข้างในกรงเลยค่ะ ไข่ต้ม ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้แม่ก็ได้อยู่บ้านดูแลเด็กๆอีกวันหนึ่งนะคะ เด็กๆมีความสุขกันค่ะ นอนสบายเลย ค่ะ แล้วแม่ก็ได้รับพัสดุนะคะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดูว่าในกล่องพัสดุเนี่ยเป็นอะไรนะคะ ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ท่านแม่ก็ไม่ทราบว่าท่านชื่ออะไรอะนะคะ ท่านก็ส่งของมาให้แม่ก็หลายครั้งเลยนะคะ มาเปิดกล่องกันดูค่ะ เด็กๆตื่นเต้นก็มาวิ่งล้อมหน้าล้อมหลังนะคะ พ่อเขาก็เปิดลังดูนะคะ ค่ะ โอ้เกะกะพ่อจังเลยลูก ค่ะ ลังแรกก็เป็นทรายแมวนะคะ หนึ่งถุง ค่ะ ก็เป็นทรายแมวหนึ่งถุงสิบลิตรนะคะ ค่ะ ส่วนลังที่สองก็เป็นทรายแมว ค่ะ เหมือนกันเลย ค่ะ ก็เป็นทั้งสามลังเป็นทรายแมวหมดเลยนะคะ แม่กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้ด้วยนะคะ ที่เมตตาส่งทรายมาให้เด็กๆนะคะ สามถุงสามสิบลิตรค่ะ ขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ค่ะ ก็แม่กับเด็กๆก็ซาบซึ้งใจในความช่วยเหลือของท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีท่านผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย แม่กับเด็กๆก็คงจะแย่นะคะ ค่ะ ดูนะคะ เออ ซึ้งใจกันใหญ่เลย ค่ะ ส่งความน่ารักให้วันอาทิตย์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ค่ะ ฝากเมตตาเอ็นดูกดติดตามเด็กๆด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ